สวัสดีเจ้า นางสาวสังวาลย์ ชมภูจา นักศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ขอนำเสนอการประกอบอาหารไทลื้อจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อจังหวัดละปูน สวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า บุปผา ปัญโญใหญ่นะเจ้า ประธานแม่บ้านหมู่ 20 บ้านใหม่กาดเหนือเจ้า เมนูขนมซิ่นน้ำปูเนาะ แต่ก่อนเนาะ สมัยปู่ย่าตายายเฮาเนาะ ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนเนาะเจ้า เปิ้นช่วงมันจะเป๋นช่วงฤดูของการทำนาเนาะ ปูตี้เปิ้นจะเอามาแป๋งขนมซิ่นน้ำปูเนี่ย มันจะต้องเป๋นปูตี้แบบมันแก่เนาะ ปูเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่าง ก็คือ อันนี้อู้เรื่องน้ำปูดำก่อนเนาะ คือน้ำปูดำเนี่ย วิธีการของมันตี้ทำก็คือ นึ่ง เปิ้นจะมีปู ปูเนี่ยจะเป๋นปูหนุ่ม ปูตี้ยังบ่มีมันเตอนะเจ้า แล้วก็เอามาตำ ตำใส่ใบขมิ้น จะไคร้ โหข่า ใบมะก๋วยก๋า ใบมะก๋วยก๋าเนี่ยสำคัญสุดเลย ตี้ใส่ก็เพื่อหื้อมันดำ แล้วกับใบย่านางเนาะ ใบย่านางอะเจ้า เปิ้นเอาใส่แก๋งหน่อน่ะ เฮามาตำใส่เพื่อหื้อมันดำ อันนี้คือเคล็ดลับของเปิ้น ตี้จะทำหื้อน้ำปูดำได้นะ ใบย่านางนะเจ้า แล้วก็ตำเสร็จแล้วเนาะ แล้วเฮาก็มาบีบมาคั้น เอาก้าน้ำมันไว้ แล้วเฮาจะไปหมักไว้คืนนึ่ง หื้อมันเหม็น เหม็นกลิ่น เหม็นโอเจ้า สาบโอเนาะ แล้วก็ถึงจะกรอง กรองเอาแหย่มันไปขว้าง เฮาเอาก้าน้ำมัน เอาไปเคี่ยว เคี่ยวเนี่ยมันจะใจ๊เวลาเมินหน่อย ก็คือก่อยๆ ใจ๊ไฟอ่อนๆ ตั้งไปเนาะ เคี่ยวกับหม้อ ก่อยตั้งไป ใก้จะแห้งละ เฮาก็ต้องคนอยู่ตลอด ห้ามหื้อมันหักหม้อ อันมันจะขมนะเจ้า วกมาเถิงน้ำปูนา ตี้เอามาแป๋งขนมซิ่นน้ำปูเนี่ย สมัยแต่ก่อนเนาะ ป้อแม่เฮาหลังฤดูเก็บเกี่ยว เปิ้นก็ไปขุดเอาก๋างต้งก๋างนา เปิ้นจะบกเป๋นผืนเลย สมัยป้อเมื่อนะ เปิ้นจะบกเป๋นผืนๆ แล้วก็ทีนี้เฮาก็เอามาล้างมาซ่วยปูนะ เอามาล้างมาซ่วยไว้พักไว้ หื้อเปิ้นฮ้องว่าหยัง หื้อมันคายขี้ ไว้เหียสักคืนนึ่ง ปูเนี่ยมันจะมีขี้ของมันนะ มันจะมีกลิ่น มันคายขี้สักคืนนึ่ง แล้วเฮาก็เอาปูน่ะมาล้างมาซ่วยขี้โล้มันหมดเนาะ แล้วเฮาก็มาแยก เอาก้าหน้ามันออกเจ้า เฮาเอาหน้ามันออก แล้วเฮาก็เอามาตำ บีบกั้นเอาน้ำมัน แล้วเฮาก็เอาไปต้มเจ้า ต้มแล้วเฮาก็แยกพักไว้ แล้วก็ตรงโตปูอะ มันจะมีมันของมันเนาะ มันของมันเปิ้นก็เอาไม้เคาะ เคาะ เคาะออก แล้วก็เฮาไปแป๋งปูอ่องเจ้า ปูเนี่ยมันสามารถแยกทำได้หลายเมนูขนาด แต่ขนมซิ๋นน้ำปูตี้เฮาจะทำอะเจ้า คือเฮาจะต้องแยกเอาหน้ามัน ถ้าเอาตั๋วมันมาอันผสมตวยอะเจ้า มันจะมีกลิ่นของขี้ปูเนาะ มันจะทำหื้อเหม็น เพราะฉะนั้นตี้ดีตี้สุดก็คือเฮาเอาหน้ามันทำเจ้า ส่วนมากจะเป๋นหน้าเก็บเกี่ยวมากกว่าตี้นั่นนะ เพราะว่าปูเนี่ยมันจะได้รสชาติดีกว่ากั๋น มันจะหวาน แล้วก็มัน ไอ้สิ้นเดือนพฤศจิกาถึงธันวาไปเนี่ย ปูมันจะเข้าฮู มันจะทำหื้อเก็บยากหน่อย แล้วต้องไปขุดอย่างสมัยแต่ก่อน แต่บ่าเดี่ยว ถ้าใค่หื้อมันง่าย เฮาไปยับตอนตี้มันมีน้ำ ช่วงตุลา พฤศจิกาเนี่ยจะยับง่าย เพราะปูมันจะหมอบอยู่ต๋ามคันนา หน้าฮ้อนๆ เนี่ย เฮาลองเตียวไป ปูมันก็ไต่ลงคันนา ยับง่าย เจ้า สรรพคุณของปูนานะเจ้า บำรุงโลหิตนะเจ้า ทำหื้อเลือดไหลดี โลหิตไหลดีนะเจ้า และทำหื้อ ถ้าเป๋นป้อจายนะเจ้า จะทำหื้อคึกคักปึงปังนี่เนาะ <laughs> เจ้า อันนี้คือสรรพคุณของปูนาเจ้า ส่วนมากถ้าเป๋นเมนูขนมซิ๋นเนี่ย เปิ้นกิ๋นเมื่อแลง เมื่อแลงเมื่อตอนเจ้า ส่วนผสมของเมนูนี้ก็คือมีหอมขาว หอมเตียมเนาะ หอมขาว หอมแดง ขมิ้น จะไคร้เจ้า พริก ฮ้า เกลือเนาะ กะปิเจ้า แล้วก็เฮาก็อันตำพริกส่วนผสมอันนี้หื้อมันไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งหม้อน้ำมัน เอาน้ำมันใส่หื้อหน้อยนึ่ง แล้วก็เอาพริกเข้าไปคั่ว คั่วแล้วก็เอาหมูบดเข้าไปคั่วตวย คั่วตวย ลวนหื้อมันนั้นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาบักเขือส้มเจ้า เอาไปคั่วตวยละ เฮาก็เอาน้ำปู น้ำปูตี้เฮาต้มไว้อะเจ้า เอามาเข้าใส่ รอหื้อมันตั้งไฟหื้อเดือดเรียบร้อย เฮาก็จิ้มหื้อมันจางเกลือ เฮาก็ใส่เกลือหื้อหน้อยเนี่ยเจ้า แต่รสชาติความหวานอะ ไม่ได้จากตั๋วปู เพราะว่ามันเป๋นธรรมชาติของมัน ก็คือเฮาก็เอาอันขนมเส้นใส่ แล้วก็เอาผักก้า เอาหยังก้า แล้วก็มันหอมเจียวใส่ตวย รสชาติมันกลมกล่อมเนาะ แล้วก็มันมีประโยชน์ คือเรื่องของเรื่องคือมันประหยัด อ้อ บ่ได้ซื้อ ง่ายๆ นะ <laughs> บ่ได้ซื้อหรอก คือสมัยแต่ก่อนเปิ้นก็หากิ๋นกับต๊องทุ่งต๊องนา เอาปูปลาเนี่ย ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์